อันนี้คือห่อเราก็จะตัดตูด
ตัดตูดนะฮะ
ตัดตูดแค่พอ
อันนี้คือแผ่นอะไรครับ
แผ่นฟองเต้าหู้หรือ
แผ่น ครับท่านผู้ชมครับและจุดนี้ผมมาอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ ต้องบอกว่าจุดนี้นั้นในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆครับและเพราะในน้ำนั้นมีปลาน้ำจืดเยอะนะครับชาวบ้านที่นี่ก็เลยนำปลานั้นมาทำเป็นจ๊อปลาแล้วเขาบอกว่าใครทานจ๊อปลาที่นี่แล้วจะพาฟินและนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางรวยที่นำมาเสนอในวันนี้ครับ ก่อนอื่นสอบถามพี่กุหลาบก่อนนะว่าไปได้ความรู้ในการทำจ๊อปลาเป็นไงครับ
กศนค่ะกศนมาทำการสอนที่บ้านผู้ใหญ่สัน
อ๋อ
เขาก็ให้พวกเราไปดูอาชีพเหมือนมาฝึกอาชีพ เราก็ไปดูมาแล้วก็ชอบนะชอบตรงนี้
อ๋อ
ก็เอาลองมาทำทานกันก็แบ่งกันทานอะไรเงี้ยทานแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ คือพอเราไปเห็นเป็นจ๊อปลาเราปิ้งไอเดียเลยว่างั้นเถอะเพราะวัตถุดิบปลาน้ำจืดของเราเยอะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงพอไปอบรมไปได้ความรู้สูตรที่เขาสอนนี่กับสูตรของเราเองเราต้องมาปรับปรุงอะไรไงไหม
ก็มาปรับให้มันแบบปลาบางทีเราไปซื้อเราก็จะไม่รู้ว่ามันเค็มแค่ไหนอะไรแค่ไหนคือลองผิดลองถูกอ่ะ
ครับ อ๋อ
พอมาครั้งแรกมันก็จะเค็มตามสูตรเขามันก็เค็มไปอะไรเงี้ยเราก็มาปรับดูว่าใส่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะใส่จนได้ที่ของเราคือสูตรตรงนี้คือนิ่งเราก็จะใช้สูตรนี้
อ๋อ ครับคือปรับนู่นนิดนี่หน่อย
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทำเป็นผลิตภัณฑ์จ๊อปลาเนี่ยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ 5-6 ปีได้
อ๋อ แล้วเรามีช่องทางการตลาดของเรายังไง
งานตลาดเลย
ครับ
งานตลาดก็มีพัฒนาชุมชนเป็นผู้สนับสนุนเวลามีงานตรงไหนพัฒนาชุมชนก็จะเอาไป
โอ้โห โอ้ครับ
เป็นของโอท็อปอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะมีตามราชภัฏจะติดต่อมา
ครับ ครับคืออย่างนี้ก็ต้องยกนิ้วให้กับพัฒนาชุมชนเลยนะแม่เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วคือหลายคนในเวลาทานจ๊อก็อาจจะมีปูมีอะไรเงี้ยแล้วจ๊อปลานี่
จ้า
มันจุดเด่นที่มันแตกต่างจากเขาไง
ก็มันคนตอนนี้มันไงปูมันแพงหมูมันแพงแต่ปลามันถูก
อ๋อ ครับ อ๋อ
แต่ มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพปลานี่ใครๆก็ทานปลา
คือเวลาจ๊อปูนี่บางชิ้นเป็น25 บาทก็มีนะ
ใช่ค่ะ
30 40
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจ๊อปลานี่ถูกกว่าว่างั้นเถอะ
ถูกกว่าค่ะ
นะฮะนี่ฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางรวยของผู้ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพราะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้มาดูวิธีการกันเลยเริ่มจากวัตถุดิบของจ๊อปลามีอะไรบ้างครับพี่กุหลาบฮะ
ค่ะ วัตถุดิบคือ มีปลาน้ำจืดปลาขูดค่ะ
อ๋อเป็นปลาขูดเอาเฉพาะเนื้อว่างั้นเถอะ
ปลาขูด จ้า เนื้อ
เป็นปลาน้ำจืดได้ทุกชนิดไหม
ทุกชนิดค่ะ
ทุกชนิดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ผสมด้วยมันหมูบด
มันหมูนะครับ
จ้าแล้วก็อุปกรณ์เครื่องปรุงก็จะมีแห้ว
มีแห้วนะครับ
มีกระเทียม
ครับ
มีแครอท แล้วก็มีพริกไทย
ครับ
มีน้ำตาลมีซอสปรุงรสแล้วก็รากผักชีแล้วก็มีไข่ไก่
โอ้นี่
ของพวกนี้คือเราจะเอามาผสม
ครับทีเด็ดคือรากผักชีนะ
เราเน้นว่าไม่ใช้ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด
ใช่ นี่คือเครื่องปรุงรสแบบไทยๆเลยรากผักชีเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วเริ่มต้นก็คือทำไงก่อนครับ
ก็คือเอาแห้วมาหั่นเอาแครอทมาหั่นแล้วก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็ขึ้นน้ำไว้
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะเอาเครื่องปรุงที่เราตวงไว้เนี่ยเอามาปั่นรวมกันหมดเลยแล้วก็เอามานวดกับ
อ๋อ
ปลาแล้วกับพวกเนี้ยนวดจนเข้าที่แล้วใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วถึงจะผสมพวกแห้วพวกนี้ แล้วก็ห่อ
อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับและหลังจากที่เอาส่วนประกอบต่างๆนะไปปั่นจนคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ครับพี่กุหลาบ
เอาเนื้อปลาค่ะเอาเนื้อปลามาใส่เลย
ขั้นตอนต่อไปครับเนื้อปลานะฮะ นี่ คือปลาน้ำจืดอะไรก็ได้ว่างั้นเถอะ
ได้ค่ะได้
นี่เป็นปลาที่ขูดแล้วเนี่ยนะโอ้โหละเอียดมากเลย สี่มัดว่างั้นเถอะนะ
คืนนี้อันนี้คือเนื้อปลา2 โล
เนื้อปลา2 โลบอกสูตรกันเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ ส่วนผสมมันมีเนื้อปลา2 โลที่มันจะได้สูตรก็คือเนื้อปลา2 โลแห้ว1 โล มันหมู1 โล พริกไทย8 ช้อนช้อนชาช้อนที่เรากินกาแฟ
ครับ
มันหมูค่ะ
มันหมู โอ้โห มันหมูนี่เท่าไหร่ฮะ
1 กิโลค่ะ
1 กิโล
ต่อเนื้อปลา2 กิโล
ต่อเนื้อปลา2 กิโล
ค่ะแล้วเราก็จะมานวด
นวดให้มันเข้ากันนะฮะโอ้โห นี่กำลังแขนต้องเยอะเนี่ย
<laughs>
มา
จะตามด้วยเครื่องปรุงทีละน้อยค่ะ
เครื่องปรุง นี่นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเทให้เนาะ
ค่ะ ทีละน้อย
ทีละน้อยนะครับ พอไหมฮะ
อีกหน่อยค่ะพอค่ะ
พอก่อนนะครับนี่
จะนวดไปเรื่อยๆ
ครับ แรกๆนี้มีแบบเคล็ดขัดยอกอะไรไหม
<laughs> หลายคนช่วยกัน
โอ้ยกำลังดีนะ โอ้โห สาวๆที่นี่นี่มา คือแขนซ้ายนี่ต้องทรงพลังมาก สามีมีปัญหานี่ตกคว่ำเลยนะ <laughs> โอ้โหเราชอบใจแสดงทำบ่อย แต่ถ้า จ๊อปลานี้อร่อยนี่ต้องให้เครดิตผมเนี่ยในฐานะเป็นลูกมือ <laughs> พี่กุหลาบครับมาถึงขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้เราจะทำ ห่อแล้วจ้ะจะห่อแล้วจ้ะ
จะห่อแล้วนะครับเริ่มเลยครับ
ค่ะอันนี้คือห่อเราก็จะตัดตูด
ตัดตูดนะฮะ
แค่พอประมาณ
อ๋อ
ถ้านั่นไปมันลูกมันจะใหญ่
ครับ
เราก็เดี๋ยวเราก็จะบีบ
บีบ นี่ อันนี้คือแผ่นอะไรครับ
แผ่นฟองเต้าหู้อ่ะเรียกฟองเต้าหู้
แผ่นฟองเต้าหู้นะฮะนี่ อ๋อบีบเป็นทางยาวอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็
ม้วนอ่ะโอ้โหเนี่ยโดนลมไม่ได้เนี่ย
ห่อนะครับ
ค่ะ ห่อคือเราก็จะเน้นนะเน้น
ครับ โอ้
กรอบแล้วนะติ๋ม
ห่อประมาณ 3-4 รอบเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็จะโอ้แต่
หลังก็ส่งไป ขั้นตอนต่อไป
มุก
มัดค่ะ
ค่ะ
ก็คือขั้นตอนมัดนี่นะซึ่งวันนี้ก็มี
มาติ๋ม เก็บไปหน่อยนะ
พี่ๆนะฮะในพื้นที่มาช่วยกันมัด
มันต้อง มาทาง
คนที่มาช่วยนี่ดูหน้าตาแล้วก็ยังสาวทุกคนนะ
หันมั่ง
60 กว่าทุกคน
หันมั่งนิ่งสิ หลวงเลี้ยงแล้ว
อ๋อฮะ นี่นะฮะคือคนที่ ห่อก็ห่อไปคนที่มัดก็มัดไป
ค่ะ
นะครับ ใช้เชือกฟางเป็นตัวมัดนะฮะ
ค่ะต้องใช้สีขาวนะ
ต้องใช้สีขาวด้วย
ค่ะ
ครับ แล้วมัด ช่วงระยะห่างมันนี้ยังไงฮะ
เป็นป่องป่องป่อง
อ๋อคือใช้ความชำนาญแล้วนะครับ
ค่ะ
ชนกันแล้วเดี๋ยวตรงกลางก็ใหญ่
อืม
ไม่รู้ ไม่เสมอนะไม่เสมอ ชนกันไหม ต้องมัดกัน
นี่
มันไม่ขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนั้น แกพลิกลงมามันเยอะ
นะครับ
มัดติดตรงกลาง
มัดเป็นช่วงๆอย่างนี้นะฮะ
เพราะมันโดนลมอากาศแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันนี่
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือจ๊อปลาที่ทำจากเนื้อปลาประมาณ2กิโลกรัม
ค่ะ
ก็ได้เส้นจนเต็มเลยนะฮะหลังจากนี้ฮะ
ค่ะ นำไปนึ่งค่ะ
นำไปนึ่งครับ
ค่ะ
นะฮะไปเลยครับ นำไปนึ่งบนน้ำเดือดๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับเนี่ย
15 นาทีค่ะ
15 นาทีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว15 นาทีเราจะมาดูสภาพของจ๊อปลากันครับ
ค่ะ
เอิงเอยละชาเอิงเอยปู่ย่าตายายหนุ่มสาวและทุกท่าน มาสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิดเอ่ย
เรามาเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนกันนะฮะ ไปไปไป
มาเรามารู้จักวิธีสกัดและโควิด -19 มาเรามาเข้าใจวิธีป้องกันและโควิด
ดีอะ ดีนะ
-19 เราเอ้ยอย่ามายืนงงมามันล้างมือกันตลอดเวลา
โอเค
เราเอ้ยจะออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสกันจะออกกันมา
อาจา รย์ โจโจโจ
โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอ
ใส่แมสกันนะจ๊ะ
เปลี่ยนแมสเปียกชื้นเปรอะเปื้อนในทันทียกก้อยออกให้ดีและที่ไงถูกที่นะห่างกัน2 เมตรละคุยกันกำลังดีถึงตัวจะห่างไกลแต่ใจเราสั่งมาป้องกันตัวไว้ก็คงดีกว่าปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องรวมทั้งตายายจะขอบอกพอเราทำกันอย่างนี้ทำกันจริงๆไม่ได้หรอกถ้าทำกันได้แบบนี้โควิด-19 ก็กระจอกขอความร่วมมือช่วยกันจากนี้สุดท้ายและปลอดภัยตลอด
เรามารู้จักวิธีสกัดละโควิด -19 มาเรามาเข้าใจวิธีป้องกันละโควิด -19
ดีอะ ดีนะ
เราเอ้ยอย่ามายืนงงมามันล้างมือกันตลอดเวลา
จ้า
เราเอ้ยจะออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสกันจะออกกันมา เอิงเงอละจ้าเอิงเอย มาร่วมกันล้างมือพร้อมใส่แมสห่างกันอย่าได้แอบ2 เมตรนะป้องกันโควิดเต็มอัตราฆ่าเชื้อบางเวลาด้วยแอลกอฮอล์เอชาเอชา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 หน่อยแม่ โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอใส่แมสกันนะจ๊ะ
โอเค
โอฮะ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 โอล้างมือกันด้วยนะ
จ้า
โอฮะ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 โอใส่แมสกันนะจ๊ะ
โอเค โรคโควิดนะพี่น้องไม่ใช่โรคปวดท้องนะจ๊ะอะฮิอะฮิ
ที่อยู่พ ครับท่านผู้ชมครับและหลังจากจ๊อปลาเริ่มเย็นตอนนี้ก็มาเริ่มตัดเชือกฟางออกใช่ไหมฮะพี่กุหลาบครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตัดเชือกฟางออกเพื่อว่าให้ตัดเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอด
อ๋อ
ทอดเสร็จก็ตอนนี้ก็ทานได้แล้ว
ครับแต่เห็นบอกว่าจริงๆตอนนี้มันก็ทานได้แล้วว่างั้นเถอะ
ได้ค่ะตอนที่นึ่งสุกแล้วก็ทานได้ถ้าใครไม่ทานน้ำมันก็ทานได้เลย
นะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะลองทานดูเลยนะฮะสักหนึ่งชิ้น
อ่า ใช่ค่ะ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยโอ้โหขออภัยท่านผู้ชมต้องใช้มือนะฮะแบบลูกทุ่งเลยนะครับ
ค่ะอันนี้
ช้อนเลยไหม เอายกมาทั้งจานใส่จาน
อร่อย แล้วก็น้ำจิ้มยิ่งอร่อยโอ้โห ไม่อดหยุดไม่อยู่แล้วเพราะว่าเรามาถ่ายรายการตอนเที่ยง เนี่ย
<laughs>
และนี่คือขั้นตอนสุดท้ายการทำจ๊อปลานะฮะก็คือทอดแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ไฟขนาดไหนครับเนี่ย
ไฟกลางๆ
ใช้ไฟกลางๆนะฮะ นี่ อ๋อ ก็ใส่ไปในกระทะต้องเป็นกระทะทองเหลืองไหมหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะได้ทุกอย่างค่ะ
ไม่จำเป็นนะฮะ ใช้ไฟ
ไฟกลาง
ก็ไม่แรงมากว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ตั้งให้มันน้ำมันเดือดก่อนนะครับ
ค่ะ
โอ้ยมันแป๊บเดียวมันก็เริ่มเหลืองเลยนะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียว
ครับ
ทอดแล้วมันก็จะหอมไปอีกแบบไง
ครับกลิ่นหอมไปมาเลยนะฮะ แล้วดูยังไงไม่ให้มัน ไหม้หรือว่าให้มันพอดีฮะ
ก็เดี๋ยวพอเหลืองหน่อยๆเราก็จะเอาออกเราก็จะมาเหลืองข้างนอก
อ๋ อ คือมันพอเริ่มเหลืองๆก็พอ
ค่ะค่ะ
ถ้าเหลืองเกินไปก็มันจะไหม้ไปได้นะ
ใช่ค่ะ
มันจะเกรียมเกินไปนะครับอ่ะ นี่กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะ โอ้โหนะฮะ นี่ฮะกำลังพอดี เห็นสีได้กลิ่นแล้วก็ยิ่งหิวข้าวเลยนะ <laughs> ใส่ปากตอนนี้ไม่ไหวนะ <laughs> เอาละครับนี่
ถ้าเราจะให้เหลืองกว่านี้เราก็อีกหน่อยได้
แหละครับ ครับนี่แหละฮะจ๊อปลาพาฟินของหมู่7ตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเทราถ้ามาที่นี่แล้วไม่ทานจ๊อปลาถือว่า
มาไม่ถึงหมู่7
ครับ
ค่ะสำหรับคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้นะคะไม่ต้องท้อเรามีรายได้มีการหาอาชีพหาอะไรมาเสริมสร้างในชุมชนได้นะคะวัตถุดิบในชุมชนเราสามารถมาสร้างอาชีพได้มีหนทางพารวยได้นะคะสู้สู้
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือ จ๊อปลาพาฟินนะหลังจากทอดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะชิมให้ท่านผู้ชมนะฮะ ได้รู้รสชาติไม่รู้จะรู้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนนี่นะฮะสีสันน่าทานมากเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยนะฮะคือทานไปก็อย่างที่พี่กุหลาบบอกว่าไม่ทราบว่าเป็นเนื้อปลาเลยนะนี่นะครับจริงๆขายเป็นกระทงแบบนี้ไหม
เป็นกล่องค่ะ
เป็นกล่องนะฮะนี่กล่องแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กล่องแบบนี้ราคา
50ค่ะ
50 บาทกี่ลูกครับ
10 ลูก50ค่ะ
10 ลูก50 บาท
ค่ะ
ถือว่าถ้าเทียบกับจ๊อแบบอื่นนี้ถือว่าถูกมากเลยทีเดียว
ใช่
นะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ 0890895950 แล้วก็ 0649604726 ค่ะ
ครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถึงจะไม่รวยในวันนี้แต่ขอให้หนี้สินน้อยลงก็ยังดีครับและอย่าลืมครับกลับมาติดตามชมรายการช่องทางรวย ได้ใหม่ในตอนหน้าช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้